กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับกับช่วงนี้อ่ะโจทาโร่ subreddit นี้นะครับ no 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 yes เนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับไอ้พวกเข็มขัดสั้นนะครับเข็มขัดสั้นนี่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะแต่ no no yes เนี่ยรู้สึกว่ามันจะออกไปทางที่ดีมากกว่านี่ครับโอเคมันจะเป็นยังไงไป No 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 <laughs> โอเค มาดอกแรกก็บ่งบอกชื่อนะครับ ของ subreddit นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับตอนแรกมันจะคว่ำนะไม่ครับ no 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 yes <laughs> นะฮะ TikTok มีน้องคนนึงบอกพี่ไปดู TikTok บ้าง ใครมีนะครับของต่างชาติลองส่งให้ผมดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าเกี่ยวกับไฟนะ ไม่สิ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อลื่น โอเคแล้วก็จะ yes เฮ้ยทำไมมันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ และนี่คือเพื่อนที่แท้ทรูนะครับ เพื่อนที่แท้ทรูจะไม่บอกเฮ้ยระวังเฮ้ยระวังล้มนะเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บตัวเพื่อนที่แท้ทรูต้อง ใช่ครับนี่แหละเพื่อนที่แท้ทรู กองเอาต่อนทิ้งต่อนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเอาแต่ผงไปใส่นมกิน หรือว่าผงมันอร่อยกว่าต่อนมันวะ ต่อนกันเลยทีเดียวชิ้นมันแหมอีสานออกนี่ครับ
Are you gonna buy me a new one? No. Are you gonna buy me a new one? No. You're not gonna buy me a new one?
<laughs> โอเคนะครับลูกอยากให้ซื้อทีวีเครื่องใหม่นะครับเพราะเครื่องเก่ามันเป็นจอนูนแล้วจอมันแข็ง จะซื้อเครื่องใหม่ไหม ซื้อเครื่องใหม่ไหม ไม่ซื้อไหม นึกถึงโนเกียนะครับ3310เนี่ย มันแข็งแรงประมาณนี้แหละไม้เบสบอลแม่งหักเลยเนี่ย เกมนะครับเกม โอเคมันจะพลิกล็อกยังไง Perfect parking นะ
เฮ้ย อันนี้ next the peaking level แล้วไหม
ทำไมลูกค้าถึงไปตรงนั้นไม่ได้ผมกะแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มัน no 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 yes นะ มันไม่ใช่ fail นะ ตกไหม ไม่ตก ไม่ตก เดี๋ยวนะ จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่ตก ตก ก็ประมาณนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ที่เหลือห้ามเข้า อ่าฮะ โอเค โยนแบบนี้นะ เอาไหนลองซิ เอาไป เอาดึง เอาโอเค จัดไปลูกน้อง ทำตามที่สอนนะ เยี่ยม หล่นใส่ตีนจริงด้วยนะครับ ตูม โอเค นี่มัน next the peaking level นะครับ ไม่ใช่ no no yes แล้วไหม โอเค จังไรอีกแล้วนะครับ อือฮึ ข้าวก่อนเสือชีต้านะครับ มีน้องบอกว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ เสือชีต้าไม่ทำร้ายคน คราวนี้จระเข้นะครับ ดูซิว่าน้องจะตอบว่าจระเข้ไม่ทำร้ายคนดีหรือเปล่า ผมล้อเล่นแหมก็ถ้าใครมีความรู้อะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แบ่งปันความรู้กัน งานอันตรายแต่ ต้องมีใครสักคนทำมัน อะไร วะ
Nice one. I'll come back to this.
ซุง ลำเลียงซุงผ่านทางแม่น้ำหรือเปล่า โอเค ต้องไปปลดออกเลย สำเนียงพูดแบบนี้สั่นๆนี่หนาวหรือเปล่าวะ อากาศน่าจะหนาวหรือเปล่า โอเค
Come here.
โอเค
36 seconds and a lot of fumble. Okay, thanks.
อาชีพอะไรวะ lumber หรือไม่ใช่นะ ช่างตัดไม้อ่ะผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เป็นการลำเลียงไม้เนี่ยผ่านทางน้ำหรือเปล่า <laughs> นี่ก็เดาไปตลอดไหม โอ้ไฟไหม้โอ้โห โอ้กระจกมันละลายแล้วมันโอ้ละลายแล้วแตกเลยอ๋อแมวโอ้โหเพิ่งสังเกตเห็น แมว มีแต่คนให้มันโดดนะครับมันจะฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเนี่ย โดดเรียบร้อยนะครับ หัวใจมันนุ่มฟูเนี่ยมีน้องถามว่าพี่หัวใจมันนุ่มฟูได้ด้วยเหรอ ปกติมากปกติยังไง เข้าไปในร้าน แล้วไง อย่าบอกว่าไปเอาของกิน โอเค ไอ้นี่ยังโอเคนะครับไปขอผมเคยเห็นนกพิราบหรือนกนางนวลจะไม่ได้ว่าอยู่ริมชายหาด แม่งไปขโมยนะ <laughs> เดินเข้าร้านไปแบบนี้แหละแล้วก็จิกซองถุงขนมเนี่ยแล้วขโมยมาแดกข้างนอก เดี๋ยว subreddit ใหม่อีกแล้วเหรออันเก่าน่าเบื่อแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาอันใหม่ไว้บ้าง What could gone right เอ้ามันมีแต่ What could gone wrong อันนี้ What could gone right เฮ้ยน่าสนน่าสน ได้เดี๋ยวจัดให้ part หน้าน่าสนน่าสน เป็นอย่างที่ผมคิดไหมเยี่ยม ใช่เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วย That insane เอ๊ะ subreddit นี้เหมือนพิวเคยทำไปแล้วนะ That insane เนี่ย
That's the subreddit we're looking at right now. And let's see if we can recreate that feeling. All right? That's what I want. I want to go, that's insane. <laughs> Okay. That doesn't even look real.
ว้าว ว้าว โอเค That insane จริงๆด้วยเนี่ยแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แหกปากแล้วตัดจบมีมเหรอ
Neighbor, and he told me that they know how to hypnotize a rooster.
เฮ้ยเหมื
Ready?
อนเคย ดูโอเคมันน่าทึ่งดีนะครับ
So you hold him like this.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไม่
Watch
ข้าม
Tooster's body. Watch this. Watch his body. Oh my gosh. Watch.
แล้วไก่แม่งหลับเฉยเลย
If we erase the line, will he wake up?
ถ้าลบเส้นออกแล้วมันจะตื่นนะครับ แล้วก็จะ
Oh my gosh, if you erase the
<laughs> นี่แหละนะครับ แหกปากแล้วตัดจบ มีใครคิดถึงบ้างเงี้ย น่าสนใจไหม ผมเคยพูดไปแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวจะพูดอีก ผมเคยเลี้ยงไก่นะครับ แล้ววิธีที่ผมทำให้ไก่มันหลับเนี่ยคือ ผมจะกด ไม่ใช่กดหัวมันเอาหัวมันยัดใส่ใต้ปีกนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ท่านี้ เสร็จปุ๊บผมจะโยนไปแบบโยนมาแบบนี้นะครับ สักพักแม่งหลับ หลับจริงด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีไก่แล้ววะ จะสาธิตก็ไม่ได้ไหม โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจออะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะ part เนี้ย ดีดีดีก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ เบื่อกันหรือยังนะครับไอ้แว่นเนี่ยนะ เบื่อกันยัง หรืออยากได้อย่างอื่นมาเล่นอีกหรือเปล่า นอกจากแว่นเนี่ย มันจะมีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับ <laughs>